สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะนักเรียนเราเจอกันในวิชาภาษาไทยนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ โรงเรียนปัญจนวิทย์ กับคุณครูทิศสิทธิศาสตร์ ค่ะนักเรียน เรายังอยู่ในเรื่องของการทบทวนสระกันอยู่นะคะ นักเรียนสระที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ คือสระอือนะคะ นักเรียน สระอือนะคะ เป็นสระเสียงยาวนะคะ เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นนะคะ นักเรียน คำที่ผสมด้วยสระอือนะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกดจะมีพยัญชนะอนะคะ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ นักเรียน เราไปฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอือกันนะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ วันนี้เราจะฝึกอ่านคำสระอือที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ นักเรียนออ่างที่อยู่หลังพยัญชนะต้นไม่ใช่ ตัวสะกดนะคะ นักเรียนนักเรียนอย่าเข้าใจผิดนะคะ เราจะไม่สะกดว่าออืออืออ่าคออือคอคือ เราจะไม่สะกดแบบนี้นะคะ เราไปดูคำกันก่อนนะคะ นักเรียน เราฝึกคำคำที่ผสมด้วยสระอือกันนะคะ นักเรียน ตออือตือ บออือบือ ถออือถือ สออือสือ คออือคือ มออือมือ ชออือชื่อไม้เอกชื่อ ปรออือปรือ หอรออือหรือ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน นักเรียนสังเกตคำที่ผสมด้วยสระอือด้วยนะคะออ่างที่เขียนอยู่ข้างหลังพยัญชนะต้น ไม่ใช่ตัวสะกดนะคะนักเรียน หลักในการสังเกตนะคะสระอือถ้าไม่มีตัวสะกดให้เขียนพยัญชนะอให้เขียนพยัญชนะอ ไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนให้นักเรียนไปฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอือที่เราเรียนวันนี้ด้วยนะคะ และอย่าลืมทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูด้วยนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้วิชาภาษาไทย คุณครูขอจบการสอนได้เพียงเท่านี้นะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ